คนมาดู วิธี ขโมยของ <laughs> ที่ตึกตำรวจ <laughs> อย่างนี้นะครับ ตึกตำรวจจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็อยู่อย่างนี้ แล้วเราก็ค่อยๆถอย สังเกตนะ ถอยให้มันลงมาขอบชั้น2นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้มันไหลลงมาขอบชั้น2พอดีอะ เอ้ย อันนี้ตกไม่ได้ เอาใหม่ <laughs> เพื่อนลงได้ปะ
ไม่ปรับไหม
ไม่ได้ <laughs> โอ้โห มันก็ไม่ได้ง่ายนะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่นะทุกคน เอาใหม่นะ เอาใหม่นะ ค่อยๆถอยลงนะครับ อึ๊บ ไม่ได้ เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้มันง่ายวะก๊อฟ <laughs> โอ้โห เอาใหม่ เอาใหม่ รอบ3แล้วนะทุกคน เดี๋ยวถ้ามันชินมันก็น่าจะ ง่ายขึ้นนะ มีรถมา
เพื่อน
โอ้โห ตกใจหมด โอเค
ได้ไหม
ไม่ได้วะ <laughs> 4 รอบวะเนี่ย
ที่ ลงไปกระดึบกระดึบกระดึบลงไปเรื่อย
เออวะ ใช่ปะ เมื่อกี้ทำไมมันง่ายวะ
ๆใช่
อันนี้ทำไมมันยากวะ
เรื่อย
เอา เราไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไปหาสถานีตำรวจเล่นอย่างงี้กันนะ เอาใหม่ มา ต้องได้ดิ ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูแล้วอะ ต้องได้ดิ เอาใหม่ ไปตรงกลางๆเลย มันอาจจะ เอ้ย เอ้ย จะได้แล้วเมื่อกี้ โอ้โห ฮึบฮึบฮึบ นี่ น่า
เฮ้ย
เห็นไหมครับทุกคน เป็นไง เป็นไงตะกี้เห็นไหมทุกคน
ได้อะไรนี่
มันจะเป็น
ได้หมวดสาม
ได้หมวก3นะครับ เมื่อกี้ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ คือทำยังไงก็ได้นะ ให้ตัวเราเนี่ยมาอยู่ที่ชั้นนี้นะครับ โอเค จบครับผม จบการรีวิวเพียงเท่านี้ <laughs> นี่นะ ตึกตำรวจนะทุกคน โอเค
I got supplies. I got supplies.
มา ตอนนี้นะครับ จะพาทุกคนมาเก็บของนะครับ หรือว่ามาแฮ็กของตึกตำรวจนะครับ ง่ายๆเลยนะทุกคนเราก็มาแล้วก็กดปีนนะครับ กดปีนเสร็จให้หันหน้าเร็วๆนะครับ เพื่อให้ตัวเรามาเกาะอยู่ที่ขอบชั้น2นี่นะ นี่นะ แล้วเห็นไหมครับว่าเราจะสามารถเก็บของชิ้นใดชิ้นหนึ่งได้ในเนี้ยครับ มันจะทะลุออกมาเลยนะ อันหนึ่ง อย่างอันนี้เกาะ3แต่ว่าคุณมีเกาะ3อยู่แล้วนะครับ มันก็เลยไม่ต้องเก็บนะ ก็จะประมาณนี้นะครับ วิธีกระโดดมาเก็บของที่ชั้น2นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตึกนี้นะทุกคนมีได้ทั่วไปนะครับ หาในแมปเจอที่ไหนก็ลองไปทำกันดูนะครับ สวัสดีครับ